คำสอนของพระเยซูเรื่องการรักศัตรูและอธิษฐานเผื่อศัตรู ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบสามถึงข้อที่สี่สิบแปดได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าจงรักคนสนิทและเกลียดชังศัตรู ฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเพื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน ทำดังนี้แล้วท่านทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เพราะว่าพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดีและคนชั่วเสมอกันและให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรม ไม่ว่าท่านรักผู้ที่รักท่านจะได้บำเหน็จอะไรถึงพวกเก็บภาษีก็ยังกระทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ถ้าท่านทักทายแต่พี่น้องของตนฝ่ายเดียวท่านได้กระทำอะไรเป็นพิเศษยิ่งกว่าคนทั้งปวงเล่าถึงคนต่างชาติก็กระทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือ เหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ ในพระธรรมนี้พระเยซูก็ได้สอนให้รักคนที่เป็นศัตรูเราให้อธิษฐานเผื่อเขาผู้ที่ข่มเหงเราเพื่อท่านจะได้รับบำเหน็จในสวรรค์ได้เป็นลูกของพระองค์จริงๆเพราะว่าท่านจะได้ชนะความบาปต่างๆและเติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งในเรื่องของฝ่ายวิญญาณซึ่งสามารถที่จะมีชัยชนะเหนือความบาปได้เหนือความบาปต่างๆที่เป็นการแก้แค้นการเกลียดชังจิตใจแข็งกระด้างได้คนทั่วไปเมื่อมีศัตรูก็จะเกลียดศัตรูและทำร้ายศัตรูต่อสู้ศัตรูแต่พระเยซูนั้นพระองค์ทรงให้รักศัตรู เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทั้งปวงมาพระองค์ก็ทรงให้โอกาสคนที่ดีและคนชั่วเสมอกันให้อยู่ในโลกเหมือนกันซึ่งพระเยซูสอนให้เราสอนให้ผู้ที่รักพระองค์นั้นมีความแตกต่างจากฝ่ายโลกคนฝ่ายโลกทั่วไปคนฝ่ายโลกอาจจะทำลายศัตรูแต่คริสเตียนผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นสอนให้รักศัตรูไม่เหมือนดังพวกเก็บภาษีที่มีความโลภในเงินทองต่างก็เป็นผู้ที่เกลียดชังศัตรู แต่พระเยซูสอนให้เรารักศัตรูและทักทายผู้อื่นด้วยไม่ใช่พี่น้องของตนที่เป็นคริสเตียนอย่างเดียวแต่ผู้ที่อยู่ในฝ่ายโลกด้วยนำความรอดไปสู่พวกเขาไม่ว่าคนต่างชาติต่างๆและพระเจ้านั้นก็ทรงให้พรแก่ผู้ที่อธิษฐานเผื่อศัตรูและจะทำให้ใจของท่านนั้นเป็นสุขไม่มีความเครียดแค้นชิงชังและสามารถชนะความบาปได้และเติบโตในฝ่ายวิญญาณอีกระดับหนึ่ง ในข้อ สี่สิบแปด ได้กล่าวว่าเหตุเช่นนี้ท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ
พระเจ้าสอนให้เราเป็นผู้ที่รักศัตรูยังไม่พอ แต่พระเจ้าสอนให้เรานั้นเป็นผู้ที่ดีรอบคอบในทุกๆเรื่องที่เราทำ เพราะว่าความประมาทนั้นทำให้เราพินาศได้และสูญเสียสิ่งต่างๆในชีวิตของเราได้เช่นกัน
พระเจ้าเป็นองค์สัพพัญญูผู้ทรงดำรงอยู่ทุกหนทุกแห่งและไม่จำกัดในเรื่องความสามารถความรู้
ความดีงามในทุกด้าน
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้เป็นผู้ที่อธิษฐานเผื่อศัตรูได้รักศัตรูได้และเป็นผู้ที่ฉลาดและรอบคอบในทุกเรื่อง
ถ้าศัตรูของท่านนั้นกลับใจใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าไม่กลับใจใหม่นั้นก็
ปล่อยให้พระเจ้าทรงลงโทษเองนั่นก็เป็นสิ่งที่สวรรค์จะลงโทษและเป็นกฎของโลกที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้เป็นกฎของสวรรค์ด้วยที่จะลงโทษคนชั่ว
ถ้าไม่กลับใจใหม่ ถ้าเราอธิษฐานเผื่อแล้วไม่กลับใจใหม่
ก็จะปล่อยให้สวรรค์พระเจ้าบนสวรรค์ลงโทษเอง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญในทุกสิ่งและเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เบิกบานชื่นชมยินดีและพระพรของพระองค์ตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ